สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ไม่ดังอยู่นะเนี่ย สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราจะมาทำฟาร์มวิลเลเจอร์ของหมู่บ้านอันใหม่ ฟาร์มมันฝรั่ง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ น่าจะไม่น่าพอ รู้พอแล้ววะ โอ้ขอบคุณ 3,200 ใจด้วยนะคะ ดื่มน้ำตรงนี้แป๊บนึง340 วันแล้วยังไม่มีอะไรก้าวหน้าเพิ่งกลับมาเล่น ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่านละ ใครอยากเล่นก็บอกได้นะได้ทิ้ง ID Server ไว้ให้ ใครอยากเล่นก็บอกได้นะได้ทิ้ง ID Server ไว้ให้ เอ๊ะ เราน้ำนางถูกหรือเปล่าอ่ะ เอาละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จำไม่เห็นหน้าว่ามีรูตรงนี้ด้วย ชาวบ้านหลบหน่อย จะได้ทำฟาร์มเข้าให้พวกนาย ฟาร์มฝรั่งโทษที กดติดตามได้นะครับเพื่อเราจะมาไลฟ์อีก โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ ใครติดตามใครมีแฟนหล่อแฟนสวยนะ ส่วนเจ้าของไลฟ์ก็โสด เล่นเกมคนเดียว น่าจะพอแล้วแหละมั้ง ทุกคนทำอะไรดีเม้นมาให้หน่อยสิ อยากทำอะไรเม้นมา คนที่ดูประมาณ7คนนี้ก็จะทำให้ทำอะไรบอกมา บอกมาเลยครับ พร้อมทำ ฟาร์มทองเหรอ แมปก่อนๆก็เคยทำนะ แต่ว่ามันทำกับเพื่อน เกิดน่าจะทำไม่ไหวหรอกเพราะว่านี่ มีเพื่อนด้วย ที่จริงมันก็เคยมีแหละ แต่ก็ไม่ค่อยมาเล่นด้วยกัน ของยังไม่พร้อมเลยอ่ะ ขออะไรที่ง่ายๆได้ไหม หรือว่าสิ่งก่อสร้างหรือว่าฟาร์มเรียบง่ายๆหน่อย ไม่ว่าถ้าใครอยากสร้างนู่นสร้างนี่เข้ามาเซิร์ฟเวอร์เราได้นะ ที่มา340กว่าไม่มีอะไรกับนานเลย ความชูค่าอัตโนมัติ เคยทำไปแล้วแต่มันพัง เลยเป็นฟาร์มชูการ์เคนแบบ โอ้โหลูกตาขนาดนี้ให้ดู เดี๋ยวให้ดู สำหรับคนที่เคยสำหรับคนที่มาไลฟ์นะ อันนี้แย่ประมาณนี้ ถึงไม่มีอัตโนมัติก็สบายใจละ จะได้ทำ ก็ไม่ติดอันนี้แย่ไหมพอใช้เลยไม่ต้องอัตโนมัติก็ได้ ที่มีฟาร์ม อะไรเหรอครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟาร์มอะไรครับ อ๋อฟาร์มมอนเหรอ ก็ว่าจะทำอยู่แหละแต่ก็ลืมวิธี อะไรนะ เอางี้เดี๋ยวสร้างสะพานตรงนู้นแล้วกันนะตรงนู้น ได้แต่หัวไม้เรามีว่ะ เดี๋ยวฟอร์มสะพานไปต่อไปหมู่บ้านใหม่ อยากเข้าไปด้วย อยากเข้าไปสร้างด้วยพี่จะให้เข้าไหมแน่นอนครับเข้าไปได้แน่นอน แต่กฎมีอยู่ว่าห้ามไปก่อกวนสิ่งก่อสร้างที่มีอยู่แล้วนะ ถ้าอยากได้ของแล้ว ที่ศูนย์ไหมอ๋อ เพื่อนมีครับแต่ผมไม่มีครับ <laughs> วันนี้เล่นด้วยกันมีเพียบเลยอ่ะเขาไม่แบ่ง นี่ตรงนี้สะพานใหม่ อยู่ทำ ขอบคุณไททันทีวีแมนที่ตัวติดตามครับ เดี๋ยวทิ้ง ลิงก์เซิร์ฟเวอร์ไปให้นะ อันนี้พอร์ตนะคะ ที่ กดผิดโอเคนี่พอร์ต173แล้วก็173 1 173แล้วก็อะไรได้ทุกคน17อ่ะ เข้ามาตามนี้เลยครับ เข้ามาได้เล่นกันด้วยกันได้เยอะๆนะ นี่ครับตามที่เห็นเลย แอดเพื่อนกันได้เด้อ นอนกับชาวบ้านนี่แหละ ซากุระสวัสดีครับ ซากุระสวัสดีครับ โอ้ยมอด ภาพอย่างนี้เหรอ ผมลงแยกครับเป็นของ ไม่ใช่ของเซิร์ฟเวอร์ครับ ผมลงแยกเฉยๆ ไม่ใช่ของเซิร์ฟเวอร์ แยกเฉยๆ ไม่ใช่ของเซิร์ฟเวอร์ นี่ไม่ใช่ของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ลงก็มีแค่ mod ตัดไม้กับ mod craft ของเหลวแค่นี้ mod ตัดไม้กับ mod craft ของเหลว สวัสดีชามี่ เออว่าเราทำสะพานนี่ผมกดลืมเลย มามีเพียงพอไหมนะนี่ ตึ๊ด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  ดีครับคุณภัยใช่ไหม อ้าวคุณปายสวัสดีครับ แหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ครับสวัสดีครับวันนี้ยังไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ โอ้ คนในเรียลลิตี้เหมือนกัน นานมากๆโอ้นานจริงๆแหละ ตอนนี้ก็ โสดแล้ว เล่นเกมคนเดียวเขาเดียวดาย ไม่เป็นไรถึงจะไม่มีใครก็เล่นเกมคนเดียวสบายใจกว่า ได้ครับได้ครับมาเอาได้นะ โอ้พี่โตสวัสดีครับ ไปก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวนะ ฉันมาข้ามอะไรกันเนี่ย ฮัลโหล เป็นตึกเลยดิ เจ๋งที่ออก บ้านยังอยู่เด้อไม่มีใครทำอะไรหรอก โอ้ยทำไมแบบข้ามลำบากลำบน แล้วก็ ชึบอ่ะ ใครกดไลค์ขอให้มีแฟนเราแฟนสวยนะ ใครกดไลค์ขอให้มีแฟน โอ้ ไม่ก่อนโอ้ไม่ 1 2 3 1 2 3 ได้แหละ สะพานเวอร์ชันงบน้อย โอ้ยตายวางไงเนี่ย เกี่ยวได้แล้วเกี่ยว อีเนี่ย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วความมันจะเสร็จวันนี้เฮ้ย มีมอดที่วางของทีเดียวได้เลยไหมเนี่ย มึงรีบมาเลยนะ ไอ้ปูเว้ย โอ้ย โอเคขอโทษขออนุญาตนะคือแชร์ไลฟ์เพื่อนดูนะ มานะคนนี้คนหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวมา เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ เจ้าของไลฟ์ไม่ดู เปิดเพลงฟังกันดีกว่า ไม่รู้มันจะโดนระงับหรือเปล่า เดี๋ยวเปิดเครื่องดีกว่า มีเครื่องอ่านไลฟ์สด เพลงอุลตร้าแมนอาร์ฮะ โอเคมาต่อสวัสดิ์กันต่อดีกว่า เดี๋ยวสัก 15เราก็ลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันเนอะ งั้นเอาเป็นว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย